ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง João Félix นะครับผมก็มีหลายเวอร์ชันเหมือนกันนะ มีเวอร์ชันเอสมาดริด มีโปรตุเกสมีบาซ่ามีเชลซี นะครับผมรู้สึกว่าจะเชลซีน่าจะโหดสุดแล้วมั้งผมว่านะโอเคตัวล่าสุดจะเป็นตัวไฮไลท์นะครับผมขอเช็คสไตล์ก่อนละกันนะ João Félix รู้สึกว่าจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมหมดเลย ไหม น่าจะ น่าจะหมดเลยแหละเพราะว่ามันเป็นหน้าต่ำ แล้วก็มีกลางรุกด้วยไหม หน้าต่ำแหละส่วนมาก นะครับผมก็จะมีตัวยูฟ่าที่เป็นสไตล์ปีกเอ้ยไม่ใช่สไตล์ปีกที่เป็นตำแหน่งปีก เออแล้วก็เป็นสไตล์ปีกจริงๆด้วย โอเค หาตัวที่ดีที่สุดก่อนแล้วกันนะครับผมตัวสร้างสรรค์เกม นะครับเก้าสี่เก้าหก อือหือเก้าคือไปไกลแล้วไปไกลแล้วเก้าหก transfer เก้าหกน่าจะดีสุดแล้วมั้งเฮ้ย มีตัวเก้าหกที่เป็นทีมชาติไม่ใช่ทีมชาติเป็นแพ็คของ อะไรสักอย่างนะเป็นแพ็คนักเตะแหละ นะครับผม เออ เฮ้ย เฮ้ยถ้ามาทรงนี้เนี่ย ถ้ามาทรงนี้เนี่ย ให้ตัวนี้ว่ะ ให้ตัวนี้ว่ะ เอ่อให้ตัวนี้ว่ะเล่นบอลกับตัวนะครับผมแต่ตัวนี้จะ speed แต่มันก็ไม่ได้เร็วอยู่แล้วนะโอ้โหไปทางนี้ดีกว่า นะแต่ transfer เนี่ยทุกคนน่าจะมีเพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้ดาวเลยแต่ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเปิดแพ็ค เปิดแพ็คแบบซื้อแพ็คอะไม่ได้เปิดแพ็คเป็นเป็นการซื้อแพ็คอะแต่เป็นแพ็คไหนนี่ไม่ไม่แน่ใจ นะฮะ อันนี้ตัวแรก โหเวอร์ชันนี้คือเก่ามากอะตั้งแต่เปิดยี่สิบสี่เปิดเลยอะไปยี่สิบสามดิ นะครับผมโคตรเก่า นะฮะแต่ก็ มันสู้ตัวนี้ไม่ได้ นะครับผม transfer ไปแล้ว ตัวนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในแพ็ค โค้ดบูทนะครับผมตัวโค้ดบูทเหรอโอ้โห ครองบอลตัวนี้แม่งไปไกลมาก นะแล้วก็มาตัวล่าสุด นะครับผม แล้วก็มาตัวล่าสุดเดี๋ยวนะตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดนะ ตอนนี้นะแล้วก็มาตัวล่าสุดนะครับผม ตัวล่าสุดเก้าห้านะโอ้โหครองบอลว่ะ สู้ไม่ได้สู้ตัวนี้ไม่ได้ สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมอือหือจบสกอร์เท่ากันตัวนี้ครองบอลไปไกลมากนะครับผม นะโอเค ตัวที่ดีที่สุดก็คือเดี๋ยวนะ ตัวยูฟ่าเหรอ ขอดูยูฟ่าก่อนนะ ว่ายูฟ่าก็สู้ไม่ได้แต่ยูฟ่ามันจะได้ความหลากหลายนะมันจะได้ความหลากหลายพวกจบสกอร์จ่ายบอลอะไรเงี้ยมันจะดีกว่ายูฟ่ามันก็คนละสไตล์ด้วยแหละนะครับผมตัดออกนะฮะณตอนนี้ก็คือตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวตัวเวอร์ชันนี้นะครับผมตัวเวอร์ชันนี้รองลงมาก็น่าจะเป็น หาก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นตัว transfer แหละรองลงมาที่เป็นเวอร์ชันของเชลซีนะ นะเห็นไหม นะรองลงมาก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมและตัวล่าสุดเนี่ยดีกว่าเวอร์ชันไหนบ้างมา ดีกว่าตัวตัวยูฟ่าไหม สุดอืม อืมแต่ยูฟ่ามันหลากหลายปะ เทียบยากนะนั่นแล้วคนละสไตล์ด้วยนะครับผม เอาสไตล์เดียวกันดีกว่า ปึ๊บ อ่ามาทรงนี้ อืม ดีกว่า ตัวล่าสุดดีกว่า นะตัวล่าสุดดีกว่า อ่าครองบอลโอเคตัวล่าสุดดีกว่า นะก็จะดูหลักๆก็คือ ครองบอลกระจายบอลนะนะแล้วก็มีเกมรุกนะ นะโอเคนี่เทียบไปแล้วนะครับผม นะมีเกมรุกนะครับผมครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ความเร็ว โอ้โห โอ้โห พอๆกันเลยว่ะ นะครับผมพอๆกันเลยว่ะสองเวอร์ชันนี้ speed กับ balance เหรอ speed กับ balance speed กับ balance อยู่ที่คนจะเลือกใช้เอาจริง อยู่ที่คนจะเลือกใช้โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ ก็เดี๋ยวนะ ส่งเวอร์ชันที่ดีที่สุดก็คือที่เป็นสไตล์ตัวสร้างตัวสร้างสรรค์เกมมันก็จะเป็นตัวเก้าสิบหกส่วนเวอร์ชันนี้ที่ดีที่สุดรองลงมาก็จะเป็นส่งเวอร์ชันนี้ที่พอๆกันนะ ส่วนตัวยูฟ่าเนี่ยมันก็มันไปคนละทางกันแล้วนะมันเป็นสไตล์อื่นนะแล้วก็ความหลากหลายมันเยอะกว่า นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.